หมายถึงว่าที่เหลือสองร้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ
แล้วมันได้ไปเท่าไหร่แล้วมันเหลือเท่าไหร่ไง
เอฟซีทุกๆท่านค่ะ วันนี้แม่โมเมเป็นเหตุนะคะ
พี่คุณชั่วว่าเมื่อจะบอกกันหน่อย
ทำเอาพ่อคูณได้นอนโรงพยาบาลเลยค่ะนี่ แม่เขียวก็เพิ่งมาเมื่อประ สิบห้านาฬิกา ครึ่งนะคะ สามโมงครึ่งค่ะมาถึง วันนี้แม่โมเมไม่มีควานพ่อคูณแล้ว มีควานใหม่แล้วค่ะนี่
คนสวยเอาเร็ว
แล้วก็ได้ยืน ดูมองดูเด็กๆเล่นนะคะนี่
เบอร์คนยาง
ตอนนี้อยู่ที่บ้านน้องดาวนะคะ เด็กๆเรากำลังเล่นกิจกรรมกันนะคะนี่
นุจรีนุจรี ใช่สองตะกร้า
เด็กเราเด็กๆเรามีกิจกรรมเล่นเตะฟุตบอลนะคะ
โอเคแล้ว
สาวปีใหม่ได้ชุดจากผู้ใหญ่ใจดีจ้า
ก็ได้ผู้ใดที่มาก่อน
ขอบพระคุณมากๆค่ะ ชุดนี้เป็นชุด
นักกีฬามีกี่เชือกเหรอคะป้าเจี๊ยบหนึ่งสอง
แม่เอฟ ซี ทำให้แม่โมเมนะคะ แต่ว่าชุดเล็ก ก็เลยให้น้องปีใหม่ใส่เลยนะคะ
สี่ห้าหกเจ็ด
สวยมากค่ะชุด
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย
สีชมพูขาวอมชมพูนะคะ น้องดาวไม่เข้านะคะ
เหลือกี่ตะกร้าลูกเหลือกี่ตะกร้า น้องเฟิร์น
มามาค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รอบนี้เป็นรอบของน้องอุ้มนะคะ
ยอดเกินโอ้ยสรุปหมดแล้วนะคะครบแล้วนะคะสองร้อย
สาวอุ้มค่ะนี่ ไม่เข้าเหมือนเดิมนะคะ เตะบ่เข้าค่ะนี่
ไหลสักแง่ๆมา
อ้าวซักเล็กแล้ว โอ้ยอย่าขึ้นโต๊ะเพิ่นอย่าขึ้นโต๊ะโชว์ค่ะนี่
ไหนปะนี่
สาวอุ้มอย่าขึ้นโต๊ะโชว์ค่ะ
ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้นะคะสาวอุ้ม
ไปพี่ปีพี่ปีแก้ตัวใหม่บ่ พี่ปีแก้ตัวใหม่นะคะ
นี่จะเป็นการเอา
โมโมโมอย่าเล่นดินลูก
สามก็จะเป็นพี่ปีค่ะ
อ้าวไม่เข้าเหมือนเดิม
มาใช่แล้วมา
รอบนี้เป็นรอบของชายเลิฟนะคะ
ต่อมาก็จะเป็นชายเล็ก
ชายเลิฟค่ะนี่ โอ้ย เตะยางนิ่มนวลนะคะ
รอบแม่แม่ เอฟ ซี เป็นห่วงกลัวไม่ครบสองร้อยตะกร้าลูก
เลิศรักอะบ่เข่าค่ะเดี๋ยว
เราจะมีรอบแก้ตัวให้
เตะยางนิ่มนวลค่ะนี่
บุญชูสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ เอาผู้ใดผู้ใด เตะอัดพญาพิษไว้แม่บ้านให้ร้อยคะแนนเอา
คือบ่ให้พอควรเตะนี่ <laughs> โอ้ย
ดาวดาวผู้ใดเตะอัดพญาพิษไว้ได้ร้อยคะแนนเอาเร็ว
นี่พี่นกพี่นกได้แท้
พี่นกได้แค่
พี่นกได้แท้ เอาพี่นกเล่น
อ่ะพี่นพสิผ้าพอสิผ้าเลนค่ะนี่
พี่นกเตะ
เออ
เกือบแล้วพญาพิษเกือบแล้วเกือบแล้ว
รอบรอบนี้เป็นรอบ
รอบแก้ตัว
ร้อยคะแนนดาวดาว
เพื่อหนึ่งร้อยคะแนนนะคะเพื่อ เอาให้ดาวเอาแต่แม่ลูก
เร่งเร่งเร่ง
โอ้ยคือสิบ่แห้งดอกค่ะ
แม่ว่านัดฉีดเองเอาเอา ดาวบอกว่ามันไก่โพดอีพอมันไก่โพดดาวอะ ดาวว่าประกล้าเตะอัดพญาพิษดอกอัดพอได้บ่ว่าสั่นมา
เก็บลูกบอลหอบหนีเลยค่ะนี่ เออ จับบักยางแน่ยางดีค่ะนี่
ใหม่แล้วเตรียม
มือโกให้โอกาสเอาเออ
แต่ละโต ย่านพญาพิกบ่ย่านเสียมิ่งบ่หือ
โอ้พี่ปีเก็บผ้าค่ะ
เขาอูดแนมหาหยังล่ะแนมหาแม่ไพ่สิ
เอ้าเอ้า เขาโอ้ย
แสดงว่าบ่มีคนคนอยากได้ร้อยคะแนนของแม่ว่อนจักคนเลย
บ่มีคนเตะเข่าโกเลยค่ะนี่
ฮะ
นักสองเป็นหยัง
ฮะ
สองเป็นหยัง
ให้แม่ว่อนไปขายขายหยังล่ะก่อน
เอาสักแงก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  เอาเด็กๆเราเตะไม่เข้าสักเชือกนะคะ
มาครบปะลูกมาแม่อ่านก่อนมาเหลืออีกกี่ตะกร้า ฮะ ใส่ว่าครบพี่แม่ บวกผิด
เล่นกิจกรรม
บวกผิดใช่ไหมมันได้กี่ตะกร้า มันได้
เด็กๆเราไม่เข้าสักเชือกเลยนะคะนี่
มันได้หนึ่งร้อยสิบแปดตะกร้าหุ่นเหลือตั้งหลายปะนั่นว่าครบแล้ว ปะนั่นว่าเขินเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องว่าลูกข่อยบวกเลขผิด
เด็กๆเหนื่อยแล้วให้กินผลไม้ก่อนบ่
ให้กินผลไม้พักให้กินผลไม้แล้วก็เลิก
ค่ะเดี๋ยวคุณป้าเจี๊ยบจะสนับสนุนนักฟุตบอลด้วยงั้นตอนนี้นะคะผลไม้เราได้ หนึ่งร้อยสิบแปดตะกร้านะคะเดี๋ยวให้น้องๆทานก่อนเนาะ
บวกยังไงได้สองร้อยแล้ว
บวกยังไงได้ตั้งสองร้อยยี่สิบลูกข่อยโอ้ยประเทศไทย
บวกแล้วบวกอีกนะ
ยังเรียนไม่จบเลยแม่
บวกแล้วบวกอีกตัว
บวกแล้วบวกอีกได้ร้อยสิบแปดตะกร้าพี่น้อง
เนาะ
โอ้ยตังบ้า
เครื่องคิดเลขล้วนเครื่องคิดเลขล้วน
มันร้อยร้อยสิบแปดแล้วมันต้องเหลือเท่าไหร่อ่ะมันสองร้อยอ่ะ เหลือแปดสิบสองโอเคจัดร้อยสิบแปดตะกร้าให้ก่อน
เอาดาวเริ่มข้านเข้าหา ผลไม้แล้วค่ะนี่
ร้อยสิบแปดตะกร้ามันต้องเหลือแปดสิบสอง
เริ่มคานเข้าผลไม้แล้ว
เจ็ดเชือกค่ะเจ็ดเชือกนะคะ
นักฟุตบอลเรามีทั้งหมดเจ็ดเชือกจ้า
ได้ร้อยสิบแปดตะกร้าแล้วนะคะตอนนี้เราจะจัดอาหารให้น้องๆก่อนนะคะเพื่อพักเบรกน้องๆ
มีแม่ เอฟซี มาด้วยนะคะวันนี้ มาเด็กหน่อยเขามามาลำนี่ก็ได้เพราะไงบุญมังนันบุญสู้
สองตะกร้าสุดท้าย
บุญสู้เขาจะเข้าที่แล้ว แม่โมเม่คิดหอดพอคูดบ่ หือคิดหอดบ่ดีว่ามีคนเอาหญ้าได้บัดนี้ ไอ้บอกอย่ากัดมือพอคูณ เพราะว่าแม่โมเมียลมหงุดหงิดนะคะ พ่อคูณก็เผลอไปนิดหน่อย <laughs> ความบังเอิญค่ะเพราะว่าเรารักแม่โมเมมากก็เลยได้ป้อน นมเม็ดนะคะ พ่อคูณก็เลยได้ เป็นอุบัติเหตุนะคะ เพราะว่าตอนที่ พ่อคูณ ถูกแม่โมเมกัดนั้นเอานมเม็ดมาให้แม่โมเมกินนะคะ ป้อนปากเลยค่ะป้อนใส่ปากเลยนะคะถึงได้เป็น เหตุ ให้แม่โมเมได้กัดมือพ่อคุณนะคะ แม่โมเมก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุค่ะ ว่าเรารัก แม่โมเมมากก็เลยต้อง ป้อนนะคะแต่พ่อคุณเผลอเองค่ะ
เป็นจะไดนะเพื่อนคอย
โอ้ยหมอให้นอนฉีดยาฆ่าเชื้อค่ะ คุณหมอให้นอนฉีดยาฆ่าเชื้อสักสองสามวันนะคะ แล้วก็จะนัดฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าด้วยค่ะ เพราะว่าหมอบอกว่า ถ้าถูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกัดต้องฉีดยา พิษสุนัขบ้านะคะก็เลยได้นอนโรงพยาบาลค่ะ
เท่ากับอายุอะไรมากมันก็ท่านเดี๋ยวหอด
ไม่ไม่ได้ใส่น้ำเกลือนะคะแค่นอนฉีดยาฆ่าเชื้อ หมอก็เอ็กซเรย์ว่ากระดูกร้าวนิดหน่อยค่ะก็เลยต้อง นอนฉีดยาก็เราก็เลย ตอบการรักษาของคุณหมอไปนะคะ
อะไรนี่ เอ็น ไอ พี
ก็เลยให้คุณตามาเฝ้าแม่โมเมแทนนะคะ เด็กๆแล้ว ยืนรอออเดอร์แม่ๆนะคะนี่ น้องบุญชูขึ้นโต๊ะแล้ว
น้องก้อนพี่น้องนะคะ
ถ้าแม่เขียวอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดช่วงเช้า สักวันสองวันนะคะ เพราะว่าเราจะไปเฝ้าคน เฝ้าพ่อคุณที่โรงพยาบาลนะคะแม่ เอฟ ซี จาก
กระต่ายกับเต่าด็อกแดก
จากบ้านตะกลางไปท่าตูมประมาณสามสิบกิโลนะคะ
กับเต่าด็อกแดกด็อกแดกเออด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกกระต่ายกับเต่าด็อกแดกโอ้ยข้านยังเดี๋ยวลูกไป
อยากมาหาเด็กๆค่ะนี่
พักก่อนพักก่อนด้วย นั่นบ่กินบ่กินแล้วเอาให้ยังล่ะ
ดูดูดูนะคะ เวลาเขาทำกิจกรรมนะคะดูนะคะ
ดูเด็กๆเราค่ะนี่ น้องดาวขั้นเขาอันนี้อย่างเดียวค่ะนี่ คานเข้าหาผลไม้อย่างเดียวเลย
โอ้แม่แม่ไปหา น้องดาวรายงานตัวด้วยแม่แม่ เอฟ ซี อยากรู้จักพ่อนะคะ
พี่น้องกับพี่ละไม
พี่แขกคือขนมหรือเปล่า
พี่แขกสุดถนอมนะคะ มาเยี่ยมน้องๆ
แม่แม่ เอฟ ซีให้รายงานตัวหน่อยค่ะว่ารายงานตัวหน่อยค่ะมีใครมาบ้าง
เดอะแก๊งที่บ้านน้องดาวนะคะ ขอบคุณพี่กรุณาก็มานะคะ แล้วก็พี่แขกสุดถนอมแล้วก็พี่น้องนะคะแล้วก็
ตั้งแต่มายังไม่ได้นั่งนะคะช่วยงานเราตลอดเลยขอบคุณ
พี่อย่างน้อยลืมซื้อค่ะนี่อีกคนหนึ่ง <laughs> ลืมชื่อลืมชื่อนะคะ
อ๋อแม่ เอฟ ซี บอกว่าตรงนี้มีพลังบวกน้องดาวบอก
มาหาเด็กๆนะคะนี่ มีกิจกรรมเล่นฟุตบอลแล้วก็
ได้ไปกี่ตะกร้าแล้วลูก
นอนรอผลไม้นะคะ ขอบคุณจ้าก่อนแล้วเมโม อยากเข้าใกล้นะพี่กรุณา หมาค่ะระวังเมโมสิเตะตบหมาถึงพี่ดิ
อ้าวพูดใหม่พี่หนอพูดใหม่
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ พ่อโมเมแล้วก็ ครอบครัวของแม่โมเมนะคะ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ขอบคุณสำหรับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะคุณป้าเจี๊ยบเอาเราได้คะแนน
ค่าโรงพยาบาลของพ่อโมเมด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ
ได้คะแนนรางวัลนักกีฬาไปแล้วนะคะ
เป็นรางวัลปลอบใจด้วยนะคะ
เชือกละร้อยคะแนนจากคุณป้าเจี๊ยบนะคะ
ขอบคุณทุกท่าน ขอบพระคุณจากใจจริงค่ะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ
เป็นของไผของบัญชีผู้ขา
เราก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีจ้า